บ๊ายบาย เป็นวิดีโอ
ดูก่อนเดี๋ยวค่อย
อืม
ไปได้เลยวะ
อีกทีหนึ่ง เดี๋ยว ซิ่งได้เลยขับซิ่งเลย ซิ่งเลยแล้วก็ขับแรงเลย ไม่แรงเลยแล้วแก้ไม่แรงเลย เอาจะเอาภาพนิ่งตรงไหน ไปเลยซิ่งไปเลย
Max flight distance reached.
ปั่นไปเลยเดี๋ยวพ่อช่วย แรงไหม
ลูกกันเหรอ
ใช่
น้องจะเป็น
ใช่ถูกต้อง มันก็มีลูกร้อนมีไฟด้วยนี่หว่า เลี้ยวเลี้ยวน้องเลี้ยว น้องมองข้างหน้า ไหนเครื่องบินอยู่ไหน
ไม่รู้ ลูกลูกลูก อยู่นี่ไง ไปกับแม่อยู่